เนี่ยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะเดินมาทางนี้นะครับว่า อ้าว เห็นว่าตรวจจับความร้อนนะครับ นี่ จะมีเสียงไซเรนขึ้นมานะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีเสียงอ่าแสงสีขาววูบวาบนะครับ อันนี้ พอเวลาถ้าเกิดเราเดินมาทางเนี้ย มันจะตามเรามานะฮะ ตามมาด้วยนะครับ ตามมา ดูที่มันจะ
ว่ายังไงเพื่อน
เนี่ยนะครับ
อย่าเข้ามานะเว้ย พื้นที่นี้อันตราย ฮ่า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 
นี่นะครับ โอเคนะครับ ผมตั้งเป็นเสียงผมนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาจากช่องพี่ณัฐจ๋านะครับ วันนี้พี่ณัฐจ๋าก็จะพาไปติดตั้งกล้อง Vstarcam กล้องเจ้ากล้องตัวนี้นะครับ นี่ฟิงเป็นไงบ้างครับนี่ เจ้าตัวนี้นะครับ ก็จาก อี พี ที่แล้วครับ อี พี หนึ่ง วันนี้ก็มาต่อ อี พี สอง นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะพาไปติดตั้งกล้อง Vstarcam ตัวนี้เป็นกล้องรุ่น CS64 นะครับ ตัวนี้เป็นกล้องกันน้ำได้นะครับ เป็นกล้องกันน้ำติดชายคาชายคาบ้านนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะพาไปติดตั้งนะครับ แล้วก็จะมาดูว่าการทำงานของกล้องตัวนี้มันจะชัดขนาดไหน ตัวนี้จะให้ความชัดอยู่ที่ สามล้านพิกเซลนะครับ เมกะพิกเซลนะครับ ตัวนี้พร้อมไปด้วยนี่ฮะ อันนี้อะแดปเตอร์นะครับ นี่อะแดปเตอร์ เพราะใช้ใช้เจ้าตัว Wi-Fi อย่างเดียววันนี้ไปก่อนที่เราจะไปทำการติดตั้งก็อย่าลืมฝันและกำลังใจจากท่านท่านผู้ชมนะครับ ช่วยกด subscribe ด้านล่างด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วก็อย่าลืมครับ คอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้ด้วยนะครับว่า ผิดพลาดประการใดก็จะได้เอาไปปรับปรุงนะครับ โอเค นี่นะครับเราก็จะเอากล้องเจ้า Vstarcam รุ่น เอส ซี หกสี่ นะครับ มาติดตั้งไว้ตรงตำแหน่งนี้นะครับ โอเค อันดับแรกเลยเดี๋ยวผมคลายน็อตตัวนี้ก่อน ตำแหน่งลงรถนะครับ กล่องก็ใช้กล่องเดิมเจ้าตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็ เอากล้องไปใส่ตำแหน่งนี้นะครับ ข้างในผมก็ได้ทำการเดินรอไว้แล้วนะครับเป็น ปลั๊กแล้วก็ เจ้าอะแดปเตอร์ก็จะไว้ในกล่องนี้นะครับ ไว้ในกล่องนี้ ไว้ทางด้านในนะครับเก็บไว้ในกล่องแล้วก็ปิดฝาให้ดีนะครับโอเค เดี๋ยวผมก็จะทำการ เสียบปลั๊ก ต่ออะแดปเตอร์เข้าไฟให้ไฟมันเลี้ยงกล้อง ครับก็ตอนนี้ก็ได้ทำการ ติดตั้งกล้อง Vstarcam รุ่น CS64 เสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมาทำการ test ดูว่า มันสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ เนี่ยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะเดินมาทางนี้นะครับว่า อ้าวเห็นว่าตรวจจับความร้อนนะครับนี่ จะมีเสียงไซเรนขึ้นมานะครับตัวนี้แล้วก็จะมีเสียงอ่าแสงสีขาววูบวาบนะครับอันนี้ พอเวลาถ้าเกิดเราเดินมาทางเนี้ยมันจะตามเรามานะฮะตามมาด้วยนะครับ ตามมานะครับกล้องตามมาแล้วนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะมีเสียงเตือนภัยด้วยนะครับ ว่ามี คนบุกรุกเข้ามานะครับอันนี้ ถ้าเกิดเราหันมาทางนี้ นะฮะ กล้องก็จะตามเรามาเรื่อยๆครับนี่ฮะ เนี่ยฮะ เนี่ยครับจะเตือนที่โทรศัพท์เราด้วยนะครับอันนี้ผมตั้งตั้งค่าให้เขาเตือนที่โทรศัพท์ด้วยนะครับเนี่ยฮะ พอเวลามีคนเดินเข้ามาเนี่ยครับจะมีกรอบแดงๆของมนุษย์นะครับเนี่ยฮะ นะฮะเห็นไหมครับเนี่ย ผมให้เป็นรูปมุมกว้างก่อน นะฮะเห็นไหมครับ นะฮะ จะมีกรอบรูปนะครับ นะฮะ นะฮะกล้องจะจะตามเรามาด้วยนะครับอันนี้เห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่ นะฮะ นะฮะกล้องหมุนตาม ตรวจสอบตรวจสอบความร้อนนะครับ นะฮะ เห็นกรอบแดงๆไหมครับ ครับเนี่ยฮะ กล้องจะตามเรามาด้วยนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมเนี่ยฮะ นะฮะ โอเคนะครับ ส่วนตัวนี้เรา นะฮะมีเสียงเตือนภัยเข้าด้วยนะครับเนี่ยฮะ หรือเราจะ ตั้งค่าให้เป็นเสียงเราได้นะครับเดี๋ยวผมจะ ทดลองให้ดูนะครับโอเค นี่นะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปที่ ที่กล้อง ที่กล้องวงจรปิดตรงโรงรถนะครับนี่ฮะอันนี้ผมถ่ายที่หน้าโทรศัพท์นะครับ ดูที่มันจะ
ว่ายังไงเพื่อน
เนี่ยนะครับ
อย่าเข้ามานะเว้ย พื้นที่นี้อันตรายฮ่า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 
นี่นะครับโอเคนะครับ ผมตั้งเป็นเสียงผมนะครับ นี่ โอเคนะครับไม่ยากนะครับ สามารถตั้งเป็นเสียง มนุษย์ได้นะครับโดยเราอัดเข้าไปนะครับ โอเค มันไม่ยากนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะสงสัยอะไร ก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับถ้าเกิดใช้เป็นกล้องของ Vstarcam นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลย อยากจะสอบถามอะไรก็สอบถามได้นะครับ ที่คอมเมนต์ด้านล่างในวิดีโอนี้นะครับ ก็ กล้องตัวนี้สามารถไปดูที่อื่นได้นะครับไม่ใช่ว่าที่บ้านเราบ้านเดียวนะครับไปดู ต่างจังหวัด ต่างประเทศก็ได้ ไปเที่ยวที่ไหนเราก็สามารถมาดูได้นะครับโอเคนะครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ผมขอจบ เออเดี๋ยว อีกอีกอย่างนะครับก็ กล้องกล้องตัวนี้พอเวลาคนเดินออกนอกกรอบแล้วมันจะหันกลับ ไปสู่ที่ตำแหน่งเดิมนะครับคือว่ามันจะไม่ค้างตำแหน่งณจุดปัจจุบันนะครับมันก็จะกลับตำแหน่งเดิมนะครับโอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกด ซับสไครบ์ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งเพื่อความแจ้ง ให้มีการแจ้งเตือนนะครับแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ก็ผมขอขอบคุณณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมสวัสดีครับ